สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะเราจะเริ่มเรียนเรื่องจำนวนนับ ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย นะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูตัวชี้วัดของเรื่องนี้กันก่อนนะคะ บอกจำนวนของสิ่งต่างๆตาม แสดงสิ่งต่างๆตามจำนวนที่กำหนด อ่านและเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย แสดงจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งร้อย และศูนย์นะคะ ทีนี้นะคะ นักเรียนมาดูการเขียนและการอ่านตัวเลขแสดงจำนวนนับ ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย นะคะ เรามาเริ่มกับการเขียนและการอ่านตัวเลขแสดงจำนวนนับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ถึง หนึ่งร้อย กันก่อนนะคะ มาดูในตารางนะคะ อาจจะมีภาพนะคะ ภาพบอกเลขจำนวน หนึ่ง สิบ นะคะ แล้วก็ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นภาพ สอง สิบ อ่า แล้วก็เราก็มาเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ แล้วก็เป็นตัวเลขไทย และก็ตัวหนังสือนะคะ ต่อไปก็เป็น สามสิบ แล้วก็ สี่สิบ นะคะ ดูตารางต่อไปนะคะ ก็เป็น ห้าสิบ นะคะ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือนะคะ แล้วก็เป็น หกสิบ ก็เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก แล้วก็ตัวเลขไทย และตัวหนังสือนะคะ ต่อไปก็เป็น เจ็ดสิบ เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือนะคะ ดูตารางต่อไปนะคะ เป็น ภาพนะคะ แปดสิบ มีทั้งหมด แปดสิบ แล้วก็เขียนมาเป็นจำนวนฮินดู ตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ แล้วก็ตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือ แล้วก็ต่อด้วย เก้าสิบ นะคะ แล้วก็เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ แล้วก็มาเขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ แล้วก็เป็นตัวหนังสือนะคะ ต่อไปนะคะ ภาพต่อไปแสดงนะคะจำนวน สิบ สิบ อ่า สิบ สิบ ก็คืออ่าตัวเลข หนึ่งร้อย นะคะ ตัวก็เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกก็จะได้ หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็ตัวเลขไทย หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือก็ หนึ่งร้อย นะคะ อ่ะ หลังจากที่คุณครูนักเรียนดูตารางการเขียนและการอ่านตัวเลขแสดงจำนวนนับ ตั้งแต่สิบจนถึงหนึ่งร้อยแล้วนะคะ ทีนี้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะคะ นักเรียนดูหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสามดูข้อหนึ่งใหญ่นะคะ ดูข้อหนึ่งใหญ่ ข้อหนึ่งใหญ่จะมีทั้งหมด นะคะแปดข้อนะคะแต่ว่าคุณครูให้นักเรียนทำ ข้อหนึ่งถึงข้อห้านะคะทำแค่ห้าข้อนะคะมาดูตัวอย่างนะคะ นักเรียนเขียนโจทย์ก่อนนะคะในโจทย์ของข้อหนึ่งใหญ่เขาบอกว่าเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก และตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะในในหน้านี้นักเรียนไม่ต้องวาดภาพนะคะนักเรียนเอาเฉพาะคำตอบนะคะ ดูไม้มัดในภาพในตารางนะคะอย่างเช่นข้อหนึ่งนะคะนักเรียนดูภาพไม้มัดว่ามีเท่าไหร่นะคะอย่างข้อหนึ่งเราก็ตอบนะคะสามสิบแล้วก็เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะแล้วก็เขียนตัวเลขไทยแล้วก็เขียนตัวหนังสือนะคะแบบนี้นะคะไม่ไม่ต้องตีตารางนะคะ มีทั้งหมดห้าข้อนะคะตั้งใจทำนะคะสำหรับวันนี้นะคะ